ขึ้นรถ เออขึ้นรถขึ้นรถ เออ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ก่อนใส่เกียร์ ใส่เกียร์หนึ่ง ปัดไปไปให้สุด เออแล้วก็กดไปข้างหน้า เออนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ อ่าอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว เบาๆเบาๆตามไม่ทัน <laughs> ช้าหน่อย เออ เอาลองลองเลี้ยวดิ เบรกแล้วเลี้ยวเอาเลี้ยว เลี้ยว เอาเลี้ยว เลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวเออเลี้ยวเลี้ยวอีก เลี้ยว เออเลี้ยวเบาๆ สาวกลับสาวกลับ ไปไปตรงไม่ตรง มามาทางซ้าย อ่าเอาให้ตรงเอาเอาให้ตรงพวงมาลัย โอเค แล้วก็จอด เบรกจอด เอาทีนี้ลองถอยหลังดิ ใส่เกียร์ถอยหลัง เอาถอยมองกระจกด้วย ซ้ายขวาเออหันมองเออ ถอยไปเลย เบาๆเบาๆ โอเคจอด เบรกแล้วก็ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ ใส่เกียร์หนึ่ง เหยียบคลัตช์ให้สุดไม่สุดใส่เกียร์ไม่เข้า ใส่ยัง เอา ปล่อยคลัตช์เบาๆเหยียบคันเร่ง เออไปพวงมาลัยให้ตรง เบาๆเบาๆเบาๆ โอเคจอด เอาใส่เกียร์ถอย ถอยมาเลย ถอยถอย ถอยเบาๆถอยเบาๆ ถอยไปอีก ถอย ถอยไปทางนู้น หมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยมาทางซ้าย ซ้ายอยู่ไหน เออเอาหมุน เอาถอย ถอย ถอยไปเลย ถอยมา โอเคจอด เบรก อ่าทีนี้ก็ใส่เกียร์หนึ่ง เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ แล้วก็ปล่อยคันเร่งเบาๆปล่อยคลัตช์ด้วยแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวมาทางซ้าย เบาๆเบาๆเอาเลี้ยวหยุดเลี้ยว หยุด เลี้ยวมาทางซ้ายมาพวกนี้ เอาเลี้ยว เอาไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย ถอยอีกถอย ถอยถอยถอย ถอยอีก ถอย ถอย พอ หยุดเบรก ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์หนึ่ง เอาเลี้ยวเลี้ยวเลยหักซ้ายมาอะไร ค่อยๆค่อยๆ หักแล้วก็หยุดหักแล้วก็หยุดเอาหักแล้วก็หยุด หักอีก หักมาเลย หักมาแล้วก็เหยียบคันเร่งมา หักมาเลยมันเลี้ยวแล้วนั่น เออหักมาเบาๆ คืนกลับสาวกลับ เออแบบนั้นแหละ เอาใหม่เอาหักมา หัก หักหักแล้วก็หยุดอย่าหักตลอดหักแล้วก็หยุดเอา หักหัก หักหักไปอีกเหยียบคันเร่งมาด้วย เอาสาวกลับสาวกลับให้ตรง เออเอาอีกทีหนึ่งจะกลับละเอาหัก หัก หักพวงมาลัยพอมันเลี้ยวแล้วก็หักแล้วก็หยุดหักแล้วก็หยุดเอาหัก หัก หักกลับ สาวกลับ โอเคจอด ใส่เกียร์ว่าง ใส่เกียร์ว่างยัง เกียร์ว่างยังลองลองลองปล่อยคลัตช์เบาๆดิ โอเค เกียร์ว่างยัง เออ เอาลงมาไปกลับบ้านจบ จบไปคอร์สหนึ่ง